สวัสดีครับผม bentammada นะครับก็วันนี้นะครับจะมารีวิวเช่นเคยนะครับเป็นงานสั่งตัดของลูกค้านะครับลูกค้าสั่งตัดนะครับเป็นรุ่น เป็นรุ่น เอ หนึ่ง ครับเป็นรุ่น เอ หนึ่ง กรอบรุ่น เอ หนึ่ง ค่าสายตาสั้นลบสามร้อยนะครับลูกค้าสั่งเป็นเลนส์บลูบล็อคออโต้นะครับตัวนี้เป็นเลนส์ที่เขาว่าเคลมนะฮะเคลมว่าบล็อกแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีมากๆเลยนะครับสังเกตแสงสีฟ้าที่มือของเบนนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับจะบล็อกแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายกับดวงตาเราออกไปนะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับออกแดดเปลี่ยนสีด้วยครับ ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี ครับลูกค้า ยู วี เข้มเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเข้ม ยู วี อ่อนเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีอ่อนนะครับลูกค้า อยู่ในร่มก็สายปกติเป็นแบบนี้นะครับ โอเค รุ่นนี้กรอบ เอ หนึ่ง ขาสปริงฮะ ขาสปริง สรุปอีกครั้งนะครับลูกค้าสั่งตัดเป็นกรอบรุ่น เอ หนึ่ง นะครับเลนส์บลูบล็อคออโต้สายตาสั้นลบสามร้อยนะครับเลนส์ที่เคลมว่าบล็อกแสงสีฟ้าได้ดีนะฮะและออกแดดเปลี่ยนสีในราคาโอนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องลายผ้าเช็ดให้แล้วนะครับ โอเคเรามารีวิวให้ลูกค้าดูกันนะครับก็เป็นงานสั่งตัดพิเศษก็ตรวจสอบเรียบร้อยดีก็จะจัดส่งให้นะครับใครที่มีค่าสายตาเท่าไหร่ก็แจ้งกันมาได้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย